こんにちは私は MOSU ですお願いします สภาพเพิ่งตื่นมาเลย วันนี้ก็เป็นวันสำคัญของผมนะครับ นั่นคือการไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรกนั่นเอง เย้ ก็วันนี้เราจะไปกับเพื่อนอีก 2 คนนะครับ เป็นทีม YC Charger นะครับ เป็นกลุ่มตู้เกมของผมนั่นเอง วันนี้เราจะไปทั้งหมด 7 วันนะครับ สิ่งแรกครับที่ผมต้องไปก็คือเราจะไปเล่นตู้เกมในลักซาดอมนะครับ ซึ่งในไทยเนี่ยครับมันไม่สามารถถ่ายคลิปได้เหมือนแบบของญี่ปุ่นเขา ซึ่งแบบเป็นอะไรที่ผมแบบ มันอัดอั้นมากเลยที่แบบโอ๊ยต้องไปได้อะต้องไปเล่นให้ได้อะทุกวันนี้คือแบบว่าตั้งกล้องไว้ข้างบนเซ็นเซอร์ตรงด้านรัดกับตั้งกล้องไว้ด้านข้าง เพื่อที่จะถ่ายคลิปให้ได้เป็นเพลงหนึ่ง ซึ่งมันทรมานมากเนี่ยแหละครับผมต้องไปได้ แล้วอย่างที่สองครับก็คือเราจะไปซื้อของมาฝากให้กับทีมงานพี่เหลืองออนทัวร์นะครับ ซึ่งสิ่งที่จะเซอร์ไพรส์พี่เหลืองออนทัวร์เนี่ยก็คือจะมีพี่เหลืองคนนึงแล้วก็น้องชายสุดที่รักของผมนั่นเอง แต่น้องคนเนี้ย บอกเลยเลยว่า เห็นน้องบ่นว่าตลอดเวลา เดี๋ยวพี่จะจัดให้ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรานับเป็นวันที่0แล้วกัน เพราะว่าเรายังไม่ได้บินไปญี่ปุ่นนะ ตามไกด์ของรุ่นพี่ที่เขาบอกกัน ก็เดี๋ยวเราจะนับวันที่1ก็คือเราถึงญี่ปุ่นกันแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ผมขอไปแต่งตัวอะไรก่อน แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินเลย ไป let's go ก็เรามาถึงสนามบินกันแล้วนะครับผม วันนี้เราจับคนช้าได้หนึ่งนายนะครับ มาเกือบ3 ทุ่มนะฮะ นี่ครับนี่ครับคนนี้เลย
ผมสารวัตรนิวเลยครับ
สารภาพหน่อยดิสารภาพหน่อยดิทำอะไรอยู่
ทำรายงานครับ ทำรายงานส่งอาจารย์
<laughs> น้องทำรายงานส่งอาจารย์นะครับ ก็น้องฝึกงานใกล้จบแล้ว
จบแล้วแต่ทำโปรเจกต์
อ๋อโปรเจกต์ต่อก็ถือว่าเนี่ยทำฝึกงานเสร็จปุ๊บก็ไปเที่ยวได้เลย
สอบแล้วด้วย
<laughs> เนี่ยครับเนี่ยน้อง
เนี่ยคอนเทนต์สร้างยังไงดูครับ
เนี่ยครับเพื่อนๆในเพื่อนๆแล้วก็น้องๆนะครับ ในทีมของ YC นะครับ เราก็ไปกัน3คนนะครับผม ก็เดี๋ยวไปเข้า gate ก่อนแล้วกัน <laughs> แล้วค่อยถ่ายทีนึง ตอนนี้ก็เราเข้า gate กันมาเรียบร้อยครับ จริงๆเข้ามาตั้งนานแล้วแหละ แต่ไฟบินแม่งตี 3กว่า เข้ามาตั้งแต่ที่เที่ยงคืนมั้งใช่ไหม
ใช่
นอนเปื่อยเลยทีเดียว
โอ้ยตาย delay อีกชั่วโมงนึง
นั่นแหละฮะคุณผู้ชม
สู้ สู้
รอไม่ไหวจริงๆนอนก่อน แต่ก็ถือว่าได้เข้ามาเตรียมตัวเพราะ gate ที่บินอยู่เนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่ เนี่ยตรงนี้เอง ก็เดินไปได้เลย ดูในแอป เช็คแอปแล้วก็คือถึงไทยละถึงไทยแล้วเรียบร้อย เหลือแค่ว่าอีกไฟล์หนึ่งยังไม่ได้ขึ้นบิน ก็รอต่อไปแค่นั้นแหละ